สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาดูหนังสือเรื่องนี้กันนะคะ Brown Bear Brown Bear What Do You See นะคะของ Eric Carle นะคะเล่มนี้เป็นของแท้นะคะเรามาดูกันว่าของแท้เนี่ยมีความสวยยังไงนะคะในเล่มอันนี้เป็นของใหม่เนาะถ้าเกิดว่าจะดูจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือที่เขาพิมพ์ copy มาค่ะสีหรือว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนะคะดูอย่างอันนี้เนี่ยดูคุณหมีเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีสีแล้วก็มีรายละเอียดของทีแปลงของคุณเอริค คาร์ลเนี่ยชัดเจนนะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบ collage นะคะแล้วก็ตัวหนังสือค่ะมันจะเป็นสีดำสนิทเนาะแล้วก็ไม่มีแบบขอบมันก็จะคมชัดมากเลยอะค่ะ ในหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมเขาเรียกว่าอะไรอะของก๊อปปี้แล้วกันนะเลียนแบบของเลียนแบบเนี่ยก็ สีของสัตว์ต่างๆในเล่มนี้ค่ะมันจะไม่สดนะคะแล้วมันก็จะไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือให้เห็นว่า ของที่แบบ original เลยอ่ะเขาจะมีความละเอียดของสีแล้วก็ทีแปลงนะคะ มันจะเห็นว่าแบบมีทีแปลงชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็ชัดมากค่ะอันนี้กล้องของซัมซุงเนี่ยเขาจะออกสีแดงๆนิดนึงนะคะของจริงเนี่ยมันจะออกเหลือง นะคะอันนี้ก็คือหน้าที่เป็นม้าหน้าที่เป็นม้าเนี่ยจะเห็นชัดมากเลย ในของก๊อปปี้เนาะอ๋อโอเคแล้วก็อันนี้คือกบนะคะ แมวนะคะ ให้เห็นรายละเอียดชัดๆเนาะ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคถ้าเราจะซื้อหนังสือ เรื่องนี้ ในราคาถูก เราจะได้คุณภาพอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้หน้าที่เป็นปลานะคะสีก็จะสดมากเลยค่ะถึงแม้ว่าแบบกล้องมันจะออกแดงๆแต่ว่าสีเนี่ยจะสด แล้วก็สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาเป็นรูปถ่ายแปะให้ดูด้วยเนาะ จะได้เห็นสีที่แท้จริง โอเคค่ะทุกหน้าจะเป็นสีสดใสแบบนี้นะคะ อันนี้คือของแท้ค่ะ